ได้เวลาเติมพลังอาหารตามลำดับกันแล้วนะคะ เริ่มจากนี่เลยนะคะ น้ำเต้าหู้ บีบมะนาวนะคะ อันนี้น้ำเต้าหู้เราแช่ช่องฟรีซเย็นๆ เลยนะคะ แล้วก็เปลือกมะนาวเราก็ไปทำน้ำมะนาวอุ่น เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณหนึ่งลูกนะ อันนี้เป็นสูตรเพิ่มบำรุงสายตา วิตามินซีอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองด้วย สัก 1 นาที ระหว่างที่รอนะคะ เราก็จะ นี่นะคะ มาดู นี่วันนี้เราได้ขนมจากร้านบีสคัพนะคะ อันนี้มะนาวมอบให้เจ๊กับอะไรนะ แลกได้ โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไร โกโก้ ใส่นมอะไรนะ นมข้าว นี่ใส่ระบุชื่อด้วยอีเพชร โอ้โห น่ารักที่สุด อันนี้ของมนุกใช่ไหมคะ โอ้โห หลานสาวที่น่ารักของเรานะคะ แล้วก็มีขนมมาด้วยค่ะ วัฟเฟิลหรือของพี่แนวนะ ขอบคุณนะคะ เขาเรียกว่าขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ เฮงๆ ทุกคนเลยนะ แล้วก็จะนี่ มะม่วงจากตะไวฟาร์มนะคะ อันนี้ส้มจากเจ้าสำนักนะคะ แล้วก็อันนี้ดอกแคนารวก <laughs> ที่เราไปเก็บมาจากบ้านอาจารย์นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ น้ำพริกเต้าเจี้ยวมะนาวจากต้นเจ๊น้ำตาลนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้ อ้าว สาวหนึ่งที่น่ารักของอีก็คือช้อปปิ้งจากเจกวนอิมมานะคะ เป็นผักรวมนะคะ กับเต้าหู้ แล้วเราก็มีตบท้ายด้วยนี่เลย สับปะรด โอ้ สับปะรด เนื่องจากกินสดๆ แล้วมันกัดลิ้น เราก็เลยเอาไปต้มใส่ดอกเกลือนิดนึง แล้วก็นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงจากคุณชายวิวัฒน์และแม่วาวนะคะ เราก็จะมีน้ำอัญชันตอนสุดท้ายนะคะ นี่ อันนี้กำลังร้อนๆ เลยนะ อัญชันประมาณ 3-4 ดอกนะคะ เด็ดก้านตรงนี้ออกล้างสะอาด กดน้ำร้อนใส่ ทานได้เลย เอาละ ทานอาหารตามลำดับ โอ้ ที่ลืมไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ รำข้าวคั่วนะคะ รำข้าวคั่ว ซื้อจากสวนป่านาบุญ 3 แต่ว่าผู้ผลิตคือกลุ่มของสุรินทร์เรานี่เองนะคะ นี่ ข้าวอย่างดี เราก็โรยไป 1 ช้อนชานะคะ ใส่อะไรก็อร่อย เนี่ยแหละค่ะ เคล็ดลับการทานอาหาร ทานเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน แต่เราก็ต้องบำรุงต่อไป เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เชิญชวนเลยนะคะ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง แล้วไปบริจาคโลหิตช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์กัน อากาศร้อนนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆ นะ ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง รักนะทุกคน